อัปเดตผลลัพธ์ค่ะ เล่นลูกกลิ้งมาได้ 6 วันแล้ว challenge ของเอิงเนี่ย 30 วันค่ะ เพราะว่าเอิงอยากมีกล้ามหน้าท้อง แล้วก็อยากมีกล้ามแขนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเนี้ย 6 วันเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ผลลัพธ์ 6 วันค่ะทุกคนก็รู้สึกแข็งแรงขึ้น แล้วก็รู้สึกกล้ามหน้าท้องเนี่ยมันนูนขึ้นนะ นี่หันข้างให้ดูเห็นไหมมันจะแบบหันข้างนี้ดีกว่า เห็นปะมันเป็นเส้นอะปกติเนี่ยเอิงก็จะเป็นคนที่มีร่องกลางอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะไม่ได้นูนขนาดนี้นะ แล้วก็ช่วงพุงล่างก็คือยังคงมีอยู่เนี่ยยังมีอยู่ แต่ว่าก็เริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มแข็งขึ้น ตอนช่วง 3-4 วันแรกที่เอิงเล่นอะเอิงจะปวดตรงช่วงแบบตรงเนี้ยแล้วก็ช่วงท้องล่างเนาะแล้วก็ตอนนี้ 6 วันแล้วปวดช่วงนี้เหมือนนมจะขึ้น <laughs> ตรงเนี้ยแข็งไปหมดเลย แล้วก็เนี่ยตรงหน้าอกตรงเนี้ยปวดไปหมดเลย เดี๋ยว 10 วันเดี๋ยวมาอัปเดตผลลัพธ์กันค่ะว่าจะเป็น